วันนี้บิวมาร่วมงานเปิดตัวครับ โครงการคอนโดมิเนียมใหม่ล่าสุดของเมืองพัทยาครับ โครงการ The Riviera Malibu Hotel and Residence โครงการนี้ครับเขาเปิด Presale ในวันที่ หก แล้วก็วันที่ เจ็ด เมษายนปี หกหก นี้ครับ ลองดูสภาพคนในงานสิอันนี้คือบรรยากาศภายในงานนะครับ ซึ่งโครงการตัวล่าสุดนี้เนี่ยชื่อว่า The Riviera Malibu Hotel and Residence ทำในลักษณะของโครงการ Mixed Use ครับ เป็นตึกเดียวแต่แบ่ง part กันในส่วนของตัวโรงแรมครึ่งหนึ่งแล้วก็ Residence ครึ่งหนึ่ง ซึ่งตัวในโซนของ Residence เนี่ยมีห้องทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ห้องครับ ถือว่าแบบ Exclusive มาก ๆ เลยด้วย แล้วก็ทุกห้องครับมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ทันสมัย แล้วก็มีการตกแต่งแบบ Decoration ที่แบบดีมาก ๆ เลยนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ Living Life Famously ให้คุณได้ใช้ชีวิตเหมือนกับเป็นดาราในฮอลลีวูดอะไรประมาณนี้ เรียกว่าอัปเดตแล้วกันครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยระหว่างที่บิวยืนรอคิวอยู่นี้นะครับ ขายไปแล้วก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วด้วย เห็นไหมก็ต้องรอกันต่อไปคิวที่ สามสิบ